ลิเดีย แมทธิว อวดซีนหวานทำน้ำทะเลแทบจืด แฟนๆ เชียร์สนั่น คนที่สามต้องมา เป็นคู่รักคนบันเทิงที่หวานฉ่ำเสมอต้นเสมอปลายจริงๆ จนได้รับเสียงเชียร์เสียงแซวมาตลอดสำหรับคู่ของแมทธิว ดีน และลิเดีย สรัลรัตน์ เพราะตอนนี้แม้ว่าจะลูกสองแล้ว แต่คู่นี้นั้นบอกเลยว่า หากมีเวลาก็หมั่นเติมรักให้กันตลอด ขณะที่หนุ่มแมทธิวก็ยังคงเดินหน้าสะกิดภรรยากดดันให้มีคนที่สามอีกสักคนบ้านคงจะแฮปปี้ขึ้น ล่าสุดลิเดียแมทธิวก็พาลูกๆทั้งสองไปเที่ยวกระบี่ซึ่งเป็นทริปแรกที่ทั้งคู่นั่งเครื่องบินไป หลังมีการโควิดระบาด งานนี้ทั้งคู่ก็ได้เผยภาพวิวสวยๆ บรรยากาศสุดอบอุ่นและโรแมนติก พร้อมซีนหวานๆ จนเพื่อนๆในวงการก็อดแซวไม่ได้ว่า หรือทริปนี้จะมีคนที่สามกลับมาด้วยก็เป็นได้